สวัสดีครับ ผมชื่อนายสมัคร ภู่เกตุครับ อายุ 40 ปีจะมาแชร์ประสบการณ์ในการเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับ คืออาการเริ่มแรกผมทำงานที่โรงงานแล้วไปยกของหนักนะครับ พอกลับบ้านไป เช้าตื่นขึ้นมาเนี่ย ผมอาการปวดหลังลุกจากที่นอนไม่ได้เลย คือมันจะเจ็บปวดหลังชาขาไปหมด คราวนี้ผมก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลไปครั้งแรกหมอที่โรงพยาบาล ก็บอกว่ากล้ามเนื้ออักเสบ นะครับ ให้ยามารับประทานยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ฉีดยามา ผมก็กลับมาบ้านมานอนพักอยู่ประมาณ 3-4 วัน อาการไม่ดีขึ้น คือยังตื่นเช้ามาเนี่ยลุกไม่ได้ เดินไม่ไหว ปวดไม่หาย คราวนี้ผมก็เลยไปรอบ 2 คราวนี้หมอก็เลยส่งไปเอ็กซเรย์ ผลออกมาว่าเป็น หมอนรองกระดูกทับเส้น ข้อที่ L4 L5 ทำการผ่าตัด แวบแรกที่ผม กลัวเลยคือการผ่าตัดไม่มันหลายๆอย่างเลยในการผ่าตัดเนี่ยทุกคนก็ต้องกลัวอยู่แล้วครับ ก็เลยนึกถึงหมอมนมาหาหมอมนปรึกษาว่าจะทำยังไงในการรักษาที่ไม่ต้องผ่าได้ไหมหมอมนก็เลย แนะนำแล้วก็ทำการรักษาให้นะครับ เริ่มทำการรักษาให้ผม ครั้งแรกก็มีการทำกัวซา ครอบแก้ว ตอกเส้น สักยานะครับ แล้วก็ให้ยาไปรับประทานผมไปทานอยู่ประมาณ 3 วัน อาการผมจากที่ลุกจากที่นอนแล้วปวดเดินไม่ได้เดินขัด มันเริ่มดีขึ้น ลุกขึ้นมาแล้วไม่ปวดเหมือนเดิมครับ มันดีขึ้นเรื่อยๆ พอ ประมาณ 7 วันหมอมนต์ได้มาดูอาการอีกรอบ ก็ ช่วงที่ 7 วันคืออาการผมจากที่เป็น 100% นะที่ลุกไม่ได้เลยผมเบาปวด เหลือแค่ประมาณ 50% นะครับ ก็คือทำการรักษาต่อเนื่อง แล้วก็ อีก 7 วันหมอมนต์ก็นำมาดูอีกครั้งที่ 3 ครั้งที่ 3 เนี่ยอาการผมนี่แทบจะ 100% เลย ประมาณผมให้ประมาณ 80-90% เลย ผมเดินปกติลุกปกติ ไม่มีการปวดการชาที่ขาอีกเลย ใครที่มีอาการเหมือนผมนะครับ หมอนรองกระดูกทับเส้น แล้วไม่อยากทำการผ่าตัดให้มาลองปรึกษาคุณหมอมนดูนะครับ จากการที่ผมรักษากับคุณหมอมนมาเนี่ย ผมก็ไม่คิดว่าภายใน 3 อาทิตย์เนี่ยผมจะกลับมาเดินได้ปกติเลยนะครับ มันทำให้ผมโล่ง ในการวิตกกังวลว่าจะเป็นอัมพฤกษ์ไหมหรือว่าเสียค่าใช้จ่ายจากการผ่าตัดจนแบบว่าเราไม่ไหวอะไรเงี้ยครับ ก็เลยอยากแชร์ให้เพื่อนๆ ได้ลองปรึกษาหมอดูครับว่า แบบผมเนี่ยมันมีอาการรักษาที่ไม่ต้องผ่าตัดก็ได้ แล้วก็หาย 100% แล้วผมจะเดินให้เพื่อนๆดูนะครับว่า มันดีขึ้นขนาดไหน